ไว้ ไว้ให้ลมออกเนี่ยเนี่ยใช่ไหมอ่ะมีลมเยอะมากเลยเนี่ยยังไม่
<laughs> อะไรอ
โอ้ยกู
ออกอ่ะ
เออ
ถูของกูไม่ต้องมั้งกูออกอยู่แล้วทุกวันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปวดเขี้ยวอ่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอาไปนวดต้นหน้าหน้าท้องโอ้
อืม
ยเออเอ้ยนวดลำไส้โอ้ยโอ้ยเบาๆโอ้ยโอ๊ยมึงแกล้งอะไรกูวะเนี่ย
โหแกล้งอะไรเนี่ย
เออนวดลำไส้ดีๆพรุ่งนี้ไม่ได้ขี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาๆ
เลี้ยงอย่าแกล้งหมาม้าแอนนะลูก
ไม่อันนี้ อันนี้ผมไม่จริงด้วยนะถ้าต้องนวดแรงๆมันจะได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนวดแล้วมัน
เออเออเออนวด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  เออเออเนี่ยเนี่ยมึงบีบบีบลำไส้เข้าเออบีบลำไส้เข้าโอ้ยโอ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
แอน้สรุปพรุ่งนี้ไปกี่โมงตื่นกี่โมง
ย โอ้ตื่นเจ็ดโมงอ่ะ
นี่ตรง
โอ้ยโอ้ย
เขาช่วย
โอ้ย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 เฮ้ยโอ้ยแรงไป
หลอกด่าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ได้หลอกนะโอ้ยโอ้ยอันนี้สำคัญป่ะเนี่ยไม่สำคัญข้ามไปเลย
เต่าคาน
โอ๊ยพอแล้วโอ้ย
ไอ้ข้างอีกข้าง
โอ๊ยตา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 ย
อีกข้างหนึ่ง
โอ้ยโอ๊ยไอ้นั่นทำไมมันตกทำไมมึงนวดตรงนี้ทำไมตกตรงโน้นวะ
วันว่าตดแตก
มึงไปนวดอันนี้ทำไมไปตดตรงโน้นวะ
เปิดลมเหรอ
ตรงนู้นแม่งไม่ตดตรงนี้ไม่ตดตรงนั้นตดแทน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ เออ แม่งนวดได้เรื่องว่ะวันนั้นกูไปเสียกันจรรยาวัฒน์กูไม่ได้หาอะไรเลยว่ะ
นี่ตรงนี้ต้องใช้ศอก
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บมึงเบาๆก่อนมึงอย่ามึงมาเขี่ยกูไอ้หากูสะเทือน
นี่ต้องใช้ศอก
เออเขายังชั่วหน่อย เออ มันได้เรื่องเว้ย
นี่ต้องใช้ศอกตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ดิเออต้อง
อืม อืมอืมโอ้โหได้การได้การละอืมมีแววแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เออโทษทีโทษโทษโทษ
โดนกระดูก
โทษโทษ
บอกมีแววแล้ว
โอ้ยเออเจ็บเจ็บ
โอ้ยขายื่นมา
ยังต้องทำอย่างนี้พลิกเขาอย่างนี้ถึงจะถึงจะนวดง่าย เออ เออโอเคโอเคอ้อยอ้อยพอพอพอเออโอ้โอ้โหโอ้โห
ที่จริงผมจะย้ายกดแบบนี้
เอออย่างเงี้ยเออ อย่างเงี้ยแรงดีเอานิ้วซ้อนกัน
อ่ะ กลับหลังกลับหลัง
อืม
ไม่ใช่กลับหลังนะแต่มันเนี้ย
จะทำอะไร
ก็ทำแบบนี้ แล้วก็นี่คล้ายๆนี่เลย
ใช้ศอกหรือไม่ก็ใช้ขาจิ้มหรือไม่ก็ต้องขึ้นเหยียบ
อะไรปีชาพัฒน์
เอ๊ะ
ทำอะไรอะ
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะมันมันต้องใช้แรงควาย
ได้เดี๋ยวใช้แรกควายให้ดู เปิดอติกระบวนท่าปานอัศดีโดนแล้วนะเจ็บไหม
อะไรปีชาพัฒน์ปีชาพัฒน์เล่นอะไรอะปีชาพัฒน์เล่นอะไร
เยียงขึ้นเหยียบ มันต้องขึ้นเหยียบอย่างนี้มันไม่ได้เยียงขึ้นเหยียบ
ปีชาพัฒน์เล่นอะไร
จะกลับกลับได้หันหน้าหันหน้ามา
เขาได้
เออแบบนี้แหละเออ
ตรงนี้มันยังไม่คลายเลยจะกลับด้านได้ไง ไปคลายเขาก่อน มันยังไม่งงเยียงขึ้นเหยียบก่อน ไม่เข้าใจ
อะไรอะไรอะปีชาพัฒน์เล่นอะไร
เปิดกระบวนท่าแล้วเจาะ
เฮ้ยเดี๋ยวขาหักปีชาพัฒน์เล่นดีๆอย่าดีๆเดี๋ยวขาหักเองอย่าเล่นอย่างนี้นะ
เอ๊ะเจาะไม่เข้า
เยียงต้องวางฝ่าเท้าเขาหัน.